สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูอัญสุรียานามเหลากับวิดีโอเสริมทักษะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การกำหนดลักษณะของตัวอักษรนะคะ ก่อนอื่น เรามาเปิดโปรแกรม Notepad กันเลยค่ะแล้วนักเรียนก็พิมพ์โครงสร้างของภาษา HTML ตามนี้นะคะหัวข้อการกำหนดลักษณะของตัวอักษรนะคะ เราก็จะพิมพ์ข้อความหัวเรื่องว่าประวัติส่วนตัวนะคะในส่วน body ก็เหมือนกันนะคะ พิมพ์คำว่าประวัติส่วนตัวนักเรียนพิมพ์ข้อความตามนี้เลยนะคะ ประวัติส่วนตัว ชื่อ ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด คติประจำใจ งานอดิเรก สีที่ชอบ อาหารที่ชอบ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะคะ เอาละค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้ว นักเรียนก็จะมาเพิ่มคำสั่งนะคะ ให้กับภาษา HTML ของเรานะคะ คำสั่งแรกเป็นคำสั่ง hn นะคะ เป็นคำสั่ง hn โดยที่ n เนี่ยหมายถึงเลข1ถึง6นะคะ ยิ่งตัวเลขที่มีค่าน้อย ตัวหนังสือก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ ส่วนตัวเลขที่มีค่ามาก ตัวหนังสือก็จะมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ ในที่นี้ครูขอใช้ h1 นะคะเมื่อมีเปิด h1 ก็จะต้องมีปิดด้วย h1 นะคะ โดยที่มีเครื่องหมาย slash นะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ครูจะใส่เป็นตัวอักษรตัวหนานะคะ คำสั่งที่ใช้เป็นตัวอักษรตัวหนาก็คือคำสั่ง b นะคะ มีเปิด b ก็จะต้องมีปิดด้วยเครื่องหมาย slash นะคะ แล้วก็ b ค่ะ ลักษณะต่อไปนะคะ จะใช้เป็นคำสั่ง u นะคะ มีเปิด u ก็จะต้องมีปิด U เช่นเดียวกันนะคะ บรรทัดต่อมาเราก็จะใช้คำสั่ง i นะคะ มีเปิด i ก็จะต้องมีปิด i ค่ะ บรรทัดต่อมาเราจะใช้คำสั่ง sub นะคะ มีเปิดก็จะต้องมีปิดค่ะ คำสั่งบรรทัดต่อมาเราจะใช้คำสั่งซุปค่ะ มีเปิดซุปก็ต้องมีปิดนะคะ แล้วก็ บรรทัดต่อมา จะเป็นคำสั่ง strike นะคะ ใช้วิธีการ copy paste ก็ได้นะคะ แล้วก็เราเพิ่มแค่ เครื่องหมาย slash นะคะ เราก็จะประหยัดเวลาทำให้เร็วขึ้นนะคะ ต่อไปคำสั่ง big ค่ะ มีเปิด big ก็ต้องมีปิด big เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะคำสั่ง small นะคะ small มีเปิด small ก็จะต้องมีปิดด้วย small เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้เราได้ คำสั่งแล้ว ทีนี้เราจะลองมาดูผลลัพธ์นะคะ ให้นักเรียนไปที่คำสั่งไฟล์เลยค่ะ เพื่อที่จะบันทึก ไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็ save as ค่ะ แล้วไปที่ โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะ ก็คือ HTML ค่ะ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อไฟล์ว่า u2 นะคะ u2.html ค่ะ แล้วที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมนะคะ เปลี่ยน encoding นะคะ ให้เป็น UTF-8 นะคะ เพื่อที่จะสามารถแสดงผลเป็นภาษาไทยได้กับทุกเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็บันทึกได้เลยค่ะ กดปุ่ม Save ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูผลลัพธ์นะคะ ไปที่ โฟลเดอร์ที่เรา สร้างไว้นะคะ แล้วก็เปิด U2 ขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะตัวอักษรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลองมาเปรียบเทียบดูกับคำสั่งนะคะ ประวัติส่วนตัวนะคะ ก็คือบรรทัดนี้นะคะ h1 นะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนของไตเติลนะคะ ส่วนตรงนี้ ทีนี้ บรรทัดต่อมาค่ะ ตัว B ตัว B ก็คือ เป็นชื่อตัวหนานะคะ แล้วก็ บรรทัดต่อมาคำสั่ง U ก็คือขีดเส้นใต้ คำสั่ง I ก็คือ ตัวเอียงนะคะ คำสั่ง sub ก็คือเป็นตัวห้อยนะคะ ส่วนคำสั่งซุปก็เป็นตัวยกนะคะ แล้วก็คำสั่ง strike เป็นคำสั่งที่ขีดทับนะคะ ส่วน คำสั่ง big ก็คือทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ส่วน small ก็คือลดขนาดให้เล็กลง1 step อะค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะขอ เพิ่มเติมคำสั่ง ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ เพื่อให้ งานเรานะคะดูดีดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอ่านขึ้นนะคะ คำสั่ง br ก็คือเป็นคำสั่งขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เราพิมพ์เสร็จแล้วเราใช้วิธีการคัดลอกเลยนะคะ เนื่องจากว่าคำสั่ง br เนี่ยเป็นคำสั่งแท็กเดี่ยวนะคะ เราก็เลยไม่ต้องมีเครื่องหมาย slash นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองเซฟนะคะ แล้วก็ไปดูผลลัพธ์อีกทีนึงค่ะ กดปุ่ม refresh เลยนะคะ เป็นยังไงคะ ทีนี้ ดูง่ายขึ้นใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ การกำหนดลักษณะตัวอักษรไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ให้นักเรียนหมั่นฝึกฝนทักษะการเขียนคำสั่งบ่อยๆนะคะ แล้วนักเรียนจะสามารถสร้างเว็บได้อย่างชำนาญ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ